สวัสดีค่ะ เซลล์นู๋ดาอีซูซุนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะดาจะพาชมโชว์รูมนะคะ ตั้งแต่ทางเข้าเลยว่าโชว์รูมของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
โชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่ถนนรามคำแหง แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ โชว์รูมของเราชื่อว่าบริษัทอีซูซุออโต้เซ็นเตอร์จำกัด สำนักงานใหญ่ ด้านในมีบริการที่จอดรถกว้างขวางสำหรับผู้มาใช้บริการด้วยนะคะ
โอเคค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการเข้ามาดูรถที่โชว์รูมหรือว่าอยากเข้ามาจองรถกับดาที่โชว์รูมนะคะ สามารถโทรติดต่อดาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ดาให้เอาไว้ด้านล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ